นั้นเป็นนโยบาย ที่สำคัญโดยเฉพาะ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลซึ่งเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างหนักมากในการ ใช้ การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าซึ่งมีการบางครั้งเนี่ยมันต้องต่อที่ 3-4 สายไปจะถึงจุดหมาย นะครับ ทาง พรรคเพื่อไทยเองก็ได้มีการไปดู นะครับเรื่องนโยบายนี้แล้วก็เห็นว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้อง ลด ค่าใช้จ่ายนี้ให้ได้แต่ ปัญหาก็คือว่ามันมีขั้นตอนที่ต้องไปเจรจา กับ ผู้รับสัมปทาน ซึ่งมันมีทั้งเรื่องของสายสีเขียว ซึ่งเป็นการดำเนินงานของกทม.แต่ก็อยู่ภายใต้กำกับของ รัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งในขณะนี้ท่านอนุทินก็เป็นคนดูแลอยู่นะครับ แล้วก็มาส่วนของรฟม.เองมันก็อยู่กับ ทางด้านของกระทรวงก็จริงแต่ว่า ผู้ประกอบการ ก็ต้องมาคุยกับผู้ประกอบการ มันก็เลยต้องใช้เวลา โดยเฉพาะถ้าเราจะใช้ตั๋วร่วม ขณะนี้ เราต้องมีการติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆทางรฟม.มีแต่ทาง BTS ยังไม่มี ซึ่งเท่าที่ เจ้าหน้าที่รายงานให้ผมนะครับค่าติดตั้ง คำว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ปาไปเกือบพันล้าน แล้วไม่ใช่เฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นแต่ ถ้าจะสั่งวันนี้อาจจะอีกสัก1 ปีถึงจะได้ แต่เพราะมันก็ต้องมีการเตรียมการ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า พอเรานโยบายของเราเนี่ยมีการลดลงมา ให้เหลือ20 บาท ผู้โดยสารเนี่ยนะครับ จะเพิ่มขึ้น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ทันที ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาทันที เราก็ต้องพูดกับทางเอกชนว่าในเมื่อคุณได้รายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา จะมีการแบ่งปันผลประโยชน์กันอย่างไร